ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน โดยเนื้อหาทั้งหมดที่จะนำมาเล่าให้ฟังนั้น อ้างอิงมาจากนิยายฉบับแปลไทย ซึ่งภาคนี้จะเป็นภาคที่สามนะครับ เราจะใช้โปรแกรมอ่านสังเคราะห์เสียงเป็นคนเล่าให้ฟัง หากทุกคนเข้าใจแล้วก็ไปรับฟังนิยายกันได้เลยครับ ตอนที่สิบห้า ขั้นที่สิบ จุดแสงสีฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนลอยมาจากทั่วทุกทิศ ซึมซับเข้าไปในร่างกายอย่างเงียบเชียบ แสงเหล่านั้นแทรกซึมเข้าไปทุกอนู ถังวูหลินเพียงรู้สึกเหมือนได้ซึมซับมหาสมุทรสีฟ้ามาทั้งผืน มีเสียงแผ่วเบาจำลังเรียกหาและห่อหุ้มตนเองอยู่ ทุกส่วนของร่างกายเหมือนจะเต็มไปด้วยกลิ่นหอมเฉพาะตัวของหญ้าสีฟ้า กระแสการไหลเวียนของพลังวิญญาณที่อยู่บริเวณท้องน้อยก็ค่อยๆเพิ่มมากขึ้น ในความรู้สึกของถังวูหลิน ทุกสัดส่วนของเขาได้กลายเป็นสีฟ้าไปหมด เป็นสีฟ้าที่แปลกประหลาดทั่วทุกมุมในร่างกายของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นอายของหญ้าสีฟ้า ลวดลายสีทองอ่อนๆค่อยๆปรากฏขึ้นบนหน้าผาก และกลายเป็นลวดลายคล้ายตาข่ายแผ่ขยายลงไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายเหมือนเช่นเคย ลวดลายนั้นปกคลุมไปทั้งร่างกายแล้วจึงค่อยๆหายไป เขานั่งอยู่ตรงนั้น ราวกับเป็นร่างที่มีแสงเปล่งประกายได้ ครู่หนึ่งเปล่งประกายเป็นสีฟ้าอ่อนๆ ครู่หนึ่งเปล่งประกายเป็นสีทองอ่อนๆ ในวันรุ่งขึ้น หลิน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  เสียงตะโกนเรียกขานของหลางเย่ดังก้องไปตามตรอกซอกซอย ถังวูหลินที่นั่งขัดสมาธิอยู่ในสวนไหวตัวเล็กน้อย และค่อยๆตื่นขึ้นจากการฝึกสมาธิหยดน้ำค้างทำให้เสื้อของเขาเปียกชื้น แต่ในเวลานี้เขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าไปทั้งตัวอย่างบอกไม่ถูก หลิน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  เสียงตะโกนเรียกของหลางเย่ดังก้องอย่างชัดเจน ท่านแม่ข้าอยู่นี่ ถังวูหลินรีบตะโกนตอบเสียงดังลั่น พร้อมกับพยุงตัวเองลุกขึ้นจากสนามหญ้าและวิ่งออกไป เขารู้สึกราวกับร่างกายจะผ่อนคลายลงมาก ถังวูหลินวิ่งพลางตะโกนเรียกผู้เป็นมารดาของตน เจ้านี่นะ ทำไมถึงออกมาละแม่ร้อนใจจะแย่อยู่แล้ว หลางเย่รู้สึกโล่งใจเมื่อได้เห็นลูกชายของตนเอง ท่านแม่ข้าผิดไปแล้ว ข้ามาฝึกสมาธิในสวนนี่ข้ารู้สึกเหมือนกับว่าบรรลุขั้นที่สิบแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าถังวูหลินจะยังไม่มั่นใจนัก แต่ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายและความรู้สึกนี้บอกกับเขา ว่าเขาน่าจะบรรลุขั้นที่สิบแล้ว หลางเย่เหม่อไปครู่หนึ่ง แล้วจึงก้มหน้ามองดูลูกชาย ถังวูหลินตัวสูงถึงระดับไหล่ของนางแล้ว ถึงแม้ว่าบนร่างกายจะมีความชื้นอยู่ แต่ผิวพรรณยังคงเนียนนุ่ม ดวงตาคู่โตนั้นก็เป็นประกายมีชีวิตชีวายิ่งนัก สำหรับแม่แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยของเจ้า เรากลับบ้านกันเถอะแม่จะทำอาหารเช้าให้เจ้ากิน หลางเย่บรรจงจูบลงบนหน้าผากของลูกชายแล้วจึงจูงมือเขามุ่งหน้ากลับบ้าน บรรลุแล้วหรือเมื่อถังจือหลันได้รู้ว่าลูกชายอาจบรรลุแล้วก็ดีใจเป็นที่สุด ในเมื่อตัวเจ้าเองรู้สึกว่าบรรลุแล้ววันนี้ก็ลองไปทดสอบวัดระดับที่โรงเรียน หากเป็นจริงพรุ่งนี้พ่อจะพาเจ้าไปซื้อวิญญาณภูต ท่านพ่อสุดยอดเลยถังวูหลินร้องตะโกนด้วยความตื่นเต้นดีใจ น่าเอ๋อเจ้าเป็นอะไรไปหรือเจ้าไม่ดีใจกับพี่หรือถังวูหลินกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจแต่จู่ๆเขาก็พบว่าวันนี้น่าเอ๋อเหมือนจะมีอะไรที่แปลกไป ปกติเมื่ออาหารเช้าเสร็จแล้วนางก็จะเริ่มกินในทันที แต่ในวันนี้นางกลับนั่งเหม่ออยู่อย่างนั้นความตื่นเต้นของตัวเขาส่งไปไม่ถึงตัวนางเลย เอ๋ข้าไม่เป็นอะไรพี่ชายดีใจด้วยนะน่าเอ๋อส่งยิ้มหวานให้เขาแล้วจึงเริ่มกินอาหารเช้า ถังวูหลินคิดว่านางคงเสียใจเพราะตัวเองไม่มีดวงจิตภูต จึงไม่ได้เอ่ยถามอะไรต่ออีกความจริงเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการคาดการณ์ของถังวูหลินนั้น เมื่อเขามาถึงที่โรงเรียนก็ได้บอกเล่าสิ่งที่ตนเองสัมผัสได้ให้หลินซีเมืองฟัง และเข้าทดสอบระดับพลังวิญญาณภายใต้การแนะนำของนาง เครื่องวัดระดับได้บ่งชี้แล้วว่าเขาได้อยู่ที่ระดับสิบแล้วจริงๆ การฝึกฝนของผู้ใช้ภูตนั้นทุกๆสิบระดับล้วนต้องอาศัยวงแหวนภูตหนึ่งวงเพื่อบรรลุไปยังขั้นต่อไป แล้วจึงจะสามารถฝึกพลังวิญญาณให้สูงขึ้นกว่าเดิมได้ วงแหวนภูตจะได้มาจากการฆ่าอสูรวิญญาณแต่ยุคนี้อสูรวิญญาณเป็นสิ่งที่หายากมากคนส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะใช้วิญญาณภูตแทน ซึ่งหอวิญญาณเป็นผู้สร้างวิญญาณภูตเหล่านั้นออกมา ถังวูหลินกลายเป็นนักเรียนคนที่เจ็ดของห้องที่สามารถบรรลุขั้นสิบได้การก้าวข้ามระดับสิบนั้นเท่ากับว่าเขาได้กลายเป็นผู้ใช้ภูตที่แท้จริงแล้ว และนั่นก็หมายความว่าเขาได้เลือกเดินบนเส้นทางนี้อย่างเป็นทางการด้วย ถังวูหลินเจ้าต้องรีบให้คนที่บ้านพาเจ้าไปหอวิญญาณเพื่อซื้อวิญญาณภูต หลังจากเจ้าหลอมรวมกับวิญญาณภูตเจ้าก็คือผู้ใช้ภูตแล้ว คนที่เป็นผู้ใช้ภูตอย่างเป็นทางการจะได้รับเงินสนับสนุน หนึ่งพัน เหรียญทุกเดือน นั่นก็เพียงพอที่จะเป็นค่าเล่าเรียนในโรงเรียนระดับกลางแล้ว หลินซีเมืองกำชับกับถังวูหลินถังวูหลินกล่าวพลางพยักหน้าอย่างดีใจ อาจารย์หลินข้าเก็บเงินพอที่จะซื้อวิญญาณภูตได้แล้วพรุ่งนี้ข้าจะไปซื้อเลย หลินซีเมืองพยักหน้าและกล่าวพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนได้พรุ่งนี้อาจารย์จะลาให้เจ้าเอง ขอให้เจ้าได้รับวิญญาณภูตที่เจ้าปรารถนาขอบคุณอาจารย์เมื่อได้เป็นผู้ใช้ภูตก็จะได้รับเงินสนับสนุน นอกจากนี้โรงเรียนระดับกลางเป็นการศึกษาภาคบังคับ เงินสนับสนุน หนึ่งพัน เหรียญในทุกๆเดือนนั้นมากเพียงพอที่ตัวเองจะใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เมื่อเข้าเรียนโรงเรียนระดับกลางก็ต้องไปจากเมืองอ้าวหลาย หากมีเงินสนับสนุนก็ไม่ต้องให้พ่อแม่ช่วยออกค่าใช้จ่าย และหากสามารถฝึกฝนจนเป็นผู้ใช้พูดระดับผู้ชำนาญพูดที่มีระดับสูงขึ้นไป ก็จะได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มขึ้นอีก ถังวูหลินเบิกบานใจเป็นที่สุด เขากำลังก้าวเดินไปสู่เส้นทางที่ตนเองเฝ้าหวังไว้ทีละก้าวทีละก้าว หากเป็นเด็กคนอื่นๆ ก็อาจจะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ แต่เขาผ่านการทำอาชีพเป็นช่างตีเหล็กมาสามปี สภาพจิตใจจึงหนักแน่นกว่าเด็กวัยเดียวกันมาก เมื่อถึงตอนเย็นเขาก็ยังคงไปที่ห้องทำงานหมางเทียนและทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ แล้วจึงกลับบ้าน ถังจือหลันได้รับการติดต่อจากโรงเรียนและขอลางานในวันพรุ่งนี้เพื่อพาถังวูหลินไปเลือกวิญญาณพูด เดิมทีหลางเย่ก็อยากจะลางานเช่นกัน แต่เพราะงานยุ่งมากจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ลางาน หน้าเอ๋อทำไมวันนี้เจ้าเอาแต่เหม่อละ ถังวูหลินมองดูหน้าเอ๋อที่นั่งอยู่ข้างๆอย่างสงสัย วางใจเถอะถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่มีดวงจิตพูดแต่พี่จะคอยปกป้องเจ้าเอง จะปกป้องเจ้าไปตลอดชีวิต ดีไหม ถังวูหลินกล่าวพลางลูบหัวของนางเบาๆ หน้าเอ๋อเงยหน้าขึ้นแล้วมองเขา ดวงตาสีม่วงคู่ใสฉายประกายประหลาดบางอย่าง พี่ชายกินข้าวเสร็จแล้วไปเดินเล่นที่ชายหาดได้ไหม ถังวูหลินเหลียวไปมองถังจือหลัน ไปสิ แต่อย่ากลับช้านักละ ถังจือหลันกล่าวพร้อมรอยยิ้มละมุน แม้ว่าอ้าวหลายจะขึ้นชื่อว่าเป็นเมือง แต่แท้จริงแล้วก็คือเมืองเล็กๆในชนบทที่ค่อนข้างใหญ่เท่านั้นเอง ไม่มีกำแพงเมืองเขตพลเรือนที่ถังวูหลินอาศัยอยู่นั่นใกล้กับชายทะเลมาก เมื่อออกจากบ้านเดินอีกสิบกว่านาทีก็มองเห็นชายหาดแล้ว ชายหาดที่นี่ไม่นับว่าสวยสักเท่าไหร่ ไม่มีเม็ดทรายที่ละเอียดส่วนใหญ่จะเป็นเศษหินและเปลือกหอยที่ตายไปแล้ว มีเรื่องเล่าว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพราะมนุษย์ไล่ล่าฆ่าฟันอสูรวิญญาณในท้องมหาสมุทรอย่างหนักหน่วงจนทำให้ธรรมชาติพิโรธ แสงจันทร์ในคืนนี้ยังคงงดงามเช่นเดียวกับเมื่อวาน แสงสว่างของพระจันทร์นั้นขาวบริสุทธิ์ดุจหิมะ ดวงดาวที่เปล่งประกายสุกใสก็เหมือนเม็ดอัญมณีที่ประดับอยู่บนท้องฟ้า แข่งกันทอแสงเป็นประกายกับพระจันทร์ ผืนทะเลสะท้อนแสงสว่างของพระจันทร์และดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าพร้อมคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง เสียงของคลื่นที่ซัดสาดเสียงร้องของนกนางนวลช่วยแต่งแต้มพลังแห่งชีวิตให้กับทะเลแห่งดวงดาวนี้ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด หน้าเอ๋อหันหน้าไปทางทะเลกว้างเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว พี่ชายวันนี้ดวงดาวเยอะมากเลย ถังวูหลินกล่าวพร้อมรอยยิ้ม นั่นสิ บางทีพวกมันอาจจะมาอวยพรที่ข้ากลายเป็นผู้ใช้ภูตแล้วก็ได้นะ น่าเอ๋อเจ้าเสียใจที่ไม่มีทางเป็นผู้ใช้ภูตได้ใช่หรือเปล่า น่าเอ๋อส่ายหน้า ไม่ใช่หรอก นางเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วหันหน้ามาพร้อมกับจ้องมองเข้าไปในดวงตาคู่โตของถังวูหลิน พี่ชาย หากวันหนึ่งข้าจากไปแล้ว ท่านจะคิดถึงข้าไหม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร สามารถรับฟังได้ในตอนหน้านะครับ